อันนี้ลองอีกบ่อหนึ่ง อันนี้เทพ สวัสดีครับ สวัสดีครับ สวัสดีนะครับเพื่อนๆชาวนะครับ ตามจนมา Channel นะครับ วันนี้นะครับรายการเรานะครับ ยกร่องมันนะครับ วันนี้เรา พาทุกท่านนะครับ เดินทางมาที่ บ้านสำโรงนะครับ อำเภอโนนไทย นะฮะ ก็ วันนี้ผมจะพาทุกท่านมาสไตล์แบบทุ่งนานะครับ แล้วก็
เนี่ยกล้อง
เราจะไปหาปลากัน
อยู่นี่ บางทีป่ายาง
งานนี้นะครับได้
เออ
พี่ชัยนะครับเสี่ยชัยนะครับ
มอไซค์ไปนะไปป่ายางอยู่ขับไปเรื่อย
ก็มอบสถานที่ให้นะครับ
อยู่กับแฟนพี่เหรอ
ครับ อันนี้คือเจ้าของโครงการนะครับ
ครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
โปรเจกต์ลิสซิ่ง
โปรเจกต์
บอลิสซิ่ง
พี่ชัยครับพี่ชัย
ครับผม
เสี่ยชัยหรือเรียกว่าเสี่ยชัยนะครับ
ครับ มาเองครับสนับสนุน
มี แถวโคราชนะครับ มีใครอยากถมที่ดินอะไรเงี้ยก็ติดต่อทางพี่ชัยนะครับเดี๋ยวผมจะขึ้นเบอร์โทรศัพท์ให้นะฮะ
ครับผม
ครับ
สวัสดีครับสวัสดีครับ
ลง YouTube ด้วย
ครับ
ครับผม
โอเค
ลงเพจ
วันนี้จะเสนอ เมนูไหนดีพี่
อ๋อวันนี้ ปลาช่อนลุยสวนครับ
ปลาช่อนสน
เดี๋ยวเราจะไปหาอะไรกินกัน
ครับ
โอเค
ครับผมสักครู่ใหญ่ๆ
สักครู่ใหญ่สักครู่ใหญ่
ครับ
Okay. Yeah.
ผู้ร่วมทางนะครับ
ครับ
พี่ก้องนะครับ
ครับกล้องวัชระครับ
ก้องวัชระนะฮะ
คนบ้านเดียวกันอยู่โนนสูงเนี่ย <laughs> อยู่ใกล้ๆพี่ชัยนะครับ
อ๋อ
ครับผมครับผม
อยู่ใกล้ๆกันครับ
วันนี้พามาทัวร์
ฮะ
พี่ก้องจะนอนที่นี่ไหมครับ
ครับคืนนี้คงน่าจะนอนแล้วครับลูกพี่บอกแล้ว <laughs> นานๆมาหาพวกที
<laughs>
นะฮะเมื่อวานก็ไปนอนบ้าน
อ๋อ ใช่ใช่วันนี้ก็เลยลากผมมาด้วย
เออบ้านน้อง
โอเค
จอนนี่มานะ
ครับผมครับ
ตุ้มเดี๋ยววันนี้เรามาเจอบรรยากาศที่โนนไทยอากาศดีมากเลยนะเนี่ยลองกล้องลองแทนดูครับ ลมใหญ่ครับ
พี่น้อยครับ อันนี้พี่ชายครับ
น้อยชื่นลำครับคนพยัคฆ์ชื่นลำ
พี่น้อยเช่นแล้ว
ครับก็แวะมาดูปลาครับ
ครับ
ก็เดี๋ยวสักพักหนึ่งคงได้ดูปลา เดี๋ยวคงได้เห็นปลา
วันนี้พี่น้อยจะโชว์การหว่านแหไหมครับ
ใช่
อยากเห็นสักหนึ่งสเต็ป
ครับ โอเคได้ครับ
ได้เนอะ
เดี๋ยวจะคอยชมกันแล้วกันครับ
<laughs> ไม่รู้แกจะให้บ่อไหนนะครับ อันนี้บ่อ
สวยครับบรรยากาศดีฮะ เมื่อคืนฝนตกทั้งคืนเขาบอก
ใช่ อันนี้ผมมาถึงนี่ไม่รู้จะออกได้หรือเปล่าครับ ถ้าฝนตกเนี่ย ถ้าออกไม่ได้เนี่ยก็ต้อง เอาละครับกางเต็นท์ โอ้อันนี้แกเลี้ยงห่านเอาไว้นะครับ
อันนี้ห่านนะครับ
กี่ตัวเนี่ย1 2 3 4 5 6 7 8 9 10ตัว โอ้โหไม่ธรรมดานะเนี่ย
10ตัวครับมี10ตัว
เจ็บครับน้ำเย็นๆครับ
เอาน้ำเย็น
ครับผม เดี๋ยวตอนเย็นเรามีเย็นทำกันนี้ครับ อันนี้เย็นกันก่อน นี่บอลนู้นมัน น้ำมันท่วมขาดเลยไม่ได้ปล่อย
อ๋อ
ท่วมขาดสาย ไอ้น้ำเรื่องสายมันขาด มันเลยมาทำให้เสียเลย
ครับ
แต่ก่อนเป็น วิ่งน้ำหมดที่มาปั๊บใหม่เลยเป็นบ่อเป็นอะไร
โอ้
เป็นทางแต่ก่อนมันเดินรถเข้าไม่ได้
อันนี้พื้นที่นี่ถึงไหนพี่
กลางป่ามัน
สุด กลางป่ามัน
ที่ไถไว้ ฮะ
นู่นน่ะเนาะไกลๆ
อะไรเนี่ย
จะรู้สักรอบเดียว
อันนี้นะครับพี่ชัยจะพาไปหว่านแหนะครับเพื่อจะเตรียมเสบียง
ถ่ายแต่มันพอด้วยนี่ไม่เอาเลย
<laughs> สำหรับตอนเย็น
ครับไปเดี๋ยวเราไปกันลุย
<laughs> ลุย อ๋อ อันนี้ก็คือมองนะครับ นี่ขาวๆ ก็เดี๋ยวพี่ชัยจะพากลางมอง กี่ชั่วโมงพี่ประมาณทิ้งไว้
ครึ่งชั่วโมงก็ได้ครับ
ครึ่งชั่วโมงก็ได้กินเลย
ครับผม
มีปลาอะไรบ้างพี่
ปลานิลปลาตะเพียนปลาถวาย
ว้าว มีปิงไหม
ปิงไม่มีครับ
มีแต่วังกระยมแล้วก็น่าน
ใช่รวมหน้า
ก็เดี๋ยวนะครับให้พี่ใหญ่เขานะครับกลางมอง เดี๋ยวเรารอดู เดี๋ยวเรารอดูครับ วันนี้ก็นะครับบรรยากาศ มีเปเนาะ นอนรอนอนรอ
โอ้โห
กุ๊กกุ๊กกุ๊ก เอาละครับหลังจากที่เรา กางมองเป็นที่เรียบร้อยนะครับระยะกลางก็คือ50 เมตร
บอกออกเดือนั่นน่ะสายนั่นน่ะ
เกือบ ครึ่งบ่อนู่นนะฮะ
ไม่ต้องใช่หรอก
เดี๋ยวเราก็จะรอ
เดี๋ยวรอบัวใหญ่อยู่นะ
ระหว่างที่เรารอครับ
เออไม่ได้กินแล้วบอกใหญ่
นี่ เสี่ยชัยนะครับเขาก็จะมาโชว์การสเต็ปการหว่านแห อันนี้นะครับบ้านเราเขาเรียกว่าแห
แหครับแห
แห่ เดี๋ยวผมจะโชว์ให้ดู
แห่หรือแห่
<laughs>
แห่แห่
อันนี้จะหว่านบ่อไหนเนี่ยพี่
เอานี่ก่อน
วันนี้แหละวันไล่นี่
อ๋อไล่ถือก็คือหว่านด้วยไล่ปลาด้วย
เดี๋ยวมันวิ่งชนมองในตัวมันเอง
อืม
ตัวใหญ่มันจะกินได้
มันใหญ่งมเอาเนี่ย
โอ้ยมันรูเป็นฟากเนี่ย เด็ดจะกี่รอบเลย
เนี่ย
ดูเด้
รู้มุกแล้ว
เก็บยากันมั้ง อันนี้ล่าสุดไอ้พวกน้ำมันหวานอะวะนี่ แตกไหมเว้ยเนี่ย
ว่าเลี้ยงปลารดขวดเว้ย
มันเป็นรถน่ะ
มันถูกจับ
ยังไงเนี่ย
รถปลาไหลอะไรเป็นงั้น มันขึ้นไม่เป็น
ว่าสั้น
ว่าแต่ไล่นกนี่ ลงมาดู
อันนี้ไล่หรือตั้งใจจะหว่าน
ฮะ
ว่าแต่ไล่นก
อันนี้ไล่คือไล่ปลา
เอออันนี้หวานไปเรื่อยมันก็ลูกนั่นเองมัน
อ๋อ คือไล่มันด้วยเนาะ
แต่มันตื่นอ่ะ
ผมว่ามันไปอยู่นู้นไปปลายเนาะ
อยู่ไปปลาย
ถามว่า เต็นท์ทำไมอยู่ จมน้ำนะฮะ ตอนแรกนึกว่าคน มาทำทริป แล้วก็เอาเต็นท์ไปไว้ข้างล่าง
การรอด
<laughs> ร้อนใช่ไหม
พากันนอนในน้ำ
ก็คือเอาเป็นบ้านของปลา อันนี้ลองอีกบ่อหนึ่ง
โอ้
อันนี้เทพ
บอกเลยจะโดนจะโดน
อันนี้เทพวันแหนะฮะ
ล้อเล่น
ลองได้ไหมพี่
ได้มา
จัดไปเดี๋ยวแป๊บนึงไปเปลี่ยนชุดก่อน
ไปชุดเลยเต็มที่
เอาเดี๋ยว ยังไงเนี่ย
เอา
ไม่เคยหวาน ยังไงพี่มาสอนก่อน
อะ
จับยังไง อันนี้คือ
แห
เราจับยังไง
เราจับม้วนก่อน
ม้วน
ไม่ใช่เดี๋ยวเอายังไม่เป็นใช่ไหม
เนี่ยเขาสอบ เอาผมถนัด
ขวาซ้าย
นี่ไปทางนี้วางไง
เออ นี่นะ จับเราเป็นจับตัวจับยอดแล้วก็มา ครบหนึ่ง คือแหงมันนั่นก่อน
นะครับมุม
สอง ลูกมา ตกหากันเนี่ย จับรวมกันไป เอามือนี่ออก แล้วก็เอาไปเทใส่ศพคราวนี้ เราแบ่งกันสามส่วน
แบ่งกันสามส่วน
ใช่ส่วนนี้ใส่ศพ แบ่งกันสามส่วนเท่ากัน ทุบศพเนี่ย
ตรงนี้ ปึ๊บ
มันรวบมันได้ครึ่งนึง จับ
นี่
ว่าไปหวานขาด
อันนี้ ที่จะหวาน
หวานขาด
นี่อ๋อนี่เนาะ
ระวัง โยนไปไก่พุ่น
เอานะ
โอ้
หนึ่ง
เวียงตัวเลยเวียงผู้
เอานะ
น้อง
ครั้งแรกครับผม
ครั้งแรกครับ ผิดพลาดก็ได้ว่ากันหนึ่งสอง
สอง เอา
ได้ปลาให้หัวคนเนาะโอ้โห
เฮ้ย ไม่ได้
ดีกว่า
โน่
เดี๋ยวคนหวานเป็นอีกโอ้โหสุดยอด
เอาแล้วหัวมันอยู่ไหนที่ไหน
หาหัวแล้วค่อยๆรวบ
เอาได้ละตัวนึงก็นี่เอามุกเอา
หอย
เชลี่
ได้ไหม ได้หอย หอยแค่นี้
นี่พี่ชัยเผลอแป๊บเดียวดูครับ ได้หอยมา3ตัว
ไม่น่าไปลงนก
ปลาดุกไม่ตัว
อายเขา
ก็เอาหอยอ่ะเอาหอยเก็บไว้เราคนละตัวก็
อันนี้ไปได้มันยังไงพี่
ปลาดุก
ไปดูหอยนกเขาไหม
จะใส่รวบเอา
เอาใส่ลอก
หอยนกเขามันงมโค้งไหนวะนั่นน่ะ
แต่ไม่จุ้มพันเงินอมหอยนกเขา
ไปดิไป
เดี๋ยวกูถังไม่เอาเถอะถังไม่เอา
ลองดู แป๊บเดียวแค่นั้นน่ะ
อันเดียวก็ได้มั้ง
ไอ้พวกนี้เดี๋ยวมันจะนั่นปลาจะออก
หลอกมัน
เนี่ยถังใหม่เนี่ย
เอาไหมเอาไป
ถังโลรถไป
ไม่ได้การแล้วครับ เดี๋ยวไปหาหอยนกเขากัน ไอ้ติด เติบติด ว้าย โอ้โห นี่มันโคลนดูดชัดๆ ผมว่า ถอดเกิบดีกว่าไป ไอ้จ้าโอ้โห นี่ นู่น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  ห้วยห้วยห้วย เดินไปเดินไปเนี่ยมันจะมีอนาคอนด้าไหมครับ โอ้ยใหญ่แท้ กิจกรรมเยอะมากนะครับ
หากับข้าวกับตุ้งกันเย็นแล้ว
ไปไป
ปลายังไม่ได้ก็ได้หอยก่อนยังดี
<laughs> ปลาไม่ได้เอาหอยก็ยังดี
ปลาไปแนวนี้เหรอ
ตอนนี้ก็ได้แล้วครับหอยเชอรี่3ตัว
หอยเชอรี่
ลงทางไหนพี่
นี่ลงเลยอย่าดูลวดนะลวดช็อตไฟไว้
นี่อันนี้เห็นอย่างนี้นะครับมีไฟนั่นเนี่ยนี่
ไม่มีหรอก
ลวด
ถ้าดูเถอะหลังมือ
ฮะ
หลังมือแตะดู
<laughs> เอาลิ้นแตะได้ไหม
ไม่ใช่เหนียว หลังมือถ้าดูเขาเลิกช็อตแล้วช็อตแต่ตอน
ลองซะ
โอ้ไม่ลองดีกว่า เดี๋ยวเราจะไปแบบทหาร นี่เห็นลวดไหมฮะ
ถ้าดูเลยมือหลังมือนะไม่ช็อตถึงขนาดไฟฟ้าอย่างดอก เจ็บแจ๊บแจ๊บตัวรูตัวแค่นี้
โอ้ไม่เสี่ยงดีกว่าครับ
โอ้
<laughs> เสี่ยงบ่เสี่ยง
ไปเจอไฟสายนะ ใช้ว่าชาร์จสายไฟกันไหนหรอ
ขยะย่อยกินไหมเนี่ย
หอยเนี่ย
แกไปให้กับบ้าน
นี่หอยนกเขา
น่าจะมาตั้งนานเลย หมดจะไปเหรียญน้ำ
พัดชาไหม
ฮะ
เดี๋ยว
พัดชา
ให้ตุ้นจัดการ
พัดก็ได้แต่ว่าแช่ดินต้องแช่ก่อน
จัดไป แช่ก่อน
ให้มันคลายดินเนี่ย
นู่นน่ะ
ดู
ดู เนาะแนวกินก็อยู่ตรงนี้
นายจะมาพามาตั้งนานเลย
อ๋อก็เรียนหอยเรียนปลาแล้วเนาะมึงก็
เหรียญตั้งน้ำ โคตรมา
ครับหลังจาก 1ชั่วโมงผ่านไป
เริ่มหนาวแล้ว เริ่มหนาวแล้ว
เราเปลี่ยนจากการหาปลามาเป็นหาหอย นี่ครับ โอ้โห ครึ่งกูถัง
ใช้เวลาครึ่งชั่วโมง
นี่ ครึ่งไหมน่าจะครึ่งชั่วโมง
ประมาณครึ่งชั่วโมง
นี่ก็จะเป็น หอยนกเขาครับ อันนี้ไม่รู้หอยอะไรเหมือนกัน นี่เชอรี่โอเคหอยกาบ จัดไป
โอ้
วันนี้เราจะทำผัดฉ่านะฮะ อันนี้คือการ ล้างหอย
ใช้การเลี้ยนะ การล่าง
นี่ครับเราต้องขยำขยำครับ
แล้วเออ
เพื่อดินจะได้ออกจากตัวหอยครับ
อ่า
แล้ว
เอ๊ะทำไมมัน
เราก็เทออก
ตรงนี้ยังหลายพี่
ลึกขึ้นลึกขึ้นนะ
เมื่อกี้ลงตรงไหนนี่ เอา ไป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  หนาว
ก็หลังจากที่เราไปหาหอยนะครับ เพื่อเป็นเสบียงสำหรับตอนเย็นนี้นะครับ ตอนนี้ก็อันนี้ก็คือบ่อสำหรับการ อาบน้ำนะครับ ชำระล้างสิ่งสกปรก นะฮะบาปบุญคุณโทษไม่เกี่ยว มีไปใต้ด้วย อันนี้เป็นบ่อ สำหรับอาบน้ำนะ น้ำใสมาก
อันนี้ก็น้ำธรรมชาติเลยนี่ แต่ไม่มีเสียนะน้ำนี่สะอาดนะ
น้ำสะอาดจริงๆครับดูจากสี นะฮะนี่คือเมนู หอยลายผัดชานะครับ สไตล์ภัตตาคารบ้านนอกนะครับ นี่ดูโอ้เดี๋ยวดูให้ดู
มันเป็นเกียบเป็นนี่
จ้องแล้วเดี๋ยวลงท้อง
อะไรจะครับ
ไม่กินหอยนะกินกระชาย
เมื่อสุริยนยามสนธยาก
ลับไปเนี่ยมันจะไปนอนกับกุ้ง
เมื่อไรมึงจะกลับ
ห กาบเขาบินมาสู่รัง
กุ้งดูแลดีกว่าสบายใจ
ตัวน้ำก่อน
ยายไม่รู้
หวานเนาะ
ป่วยไหม
หวานหวาน
เอาต้องอย่างนี้แหละผัดหอย
กล้อง
ผลป่วยนะ
ก็มีงานอะไรพี่ งานบวชป่ะ
ประกาศ
แค่ประกาศนี่อบต
ของหมู่บ้าน
ช่ำ
บ้านเขาเวลาเขามีงาน ตอนเย็น
โอเคครับยังไงนะครับ ก็อย่าลืมนะครับฝากติดตามนะครับกดไลค์กด Subscribe กดแชร์ เพื่อจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆของผมนะครับสำหรับคลิปนี้นะครับ ไปกันก่อนนะครับเจอกันใหม่คลิปหน้าไปนะครับสวัสดีครับ อันนี้
แล้ว ป๋านั่งอยู่ใครอ่ะ
หอยเชอรี่
แล้วไม่ชวนพี่สรุปอ่ะ
ครับ
ทำอะไรไปบ้าง
จิ้ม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 
เออ